สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว กระจกกั้นนะครับ
ของบริษัท
NK Auto
อยู่พระราม2นี่ปุ่มเดิมไม่ได้ขยับตำแหน่ง แต่ลึก ให้ดูความหนาของที่เราขอให้มัน ขยายมา คนขับเนี่ย สูง 180 สูง 190 ขับได้เลยรุ่นนี้ พื้นที่ข้างหลังเหลือเยอะ
ฮัลโหล
อันนี้เป็นปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะอยู่นี้นะ นี่ เร็วมาก โอเค มาดูข้างหลังกัน ว่ามีไงบ้าง อันนี้เป็นตัว X
ฮัลโหล
อันนี้คือขอให้ย้ายตัวจับมาด้วย แล้วก็
พี่โยโชกุมือครับ
คนสูงอายุจะได้ แล้วเรามีจอหัวหมอนเราก็เลยขอติดลองเปิดดูสิ ตำแหน่งนี้ก็คือจะไม่ต้องแหงนหน้าดูก็โอเคตามหน่อย ไหนเปิดไฟให้ดูหน่อย
นี่ไฟอยู่ใต้เท้า
เป็นปุ่มแบบจอสัมผัส แล้วก็ขึ้นลงตรงนี้ อันนี้เราขอให้มีแค่
อันนี้คือ
USB แล้วก็ที่จุดบุหรี่
ที่หยุดบุหรี่
ไฟ 220 ครบ แค่นี้พอเดินทางได้ ขาดแค่ที่ไว้ของก็โยนเอาไว้ข้างหลัง โอเค
แล้วก็ อันนี้เป็นที่เก็บได้ที่เก็บของได้
ใช่ อันนี้ขอให้ดึงมาใส่ได้เหมือนเดิม โอเคอ่ะดึงมาให้สุดที่มันติดพรมเมื่อกี้ ใส่ของได้เยอะมากอันเนี้ย อันนี้สำคัญนะ เราขอให้มัน
แล้วก็มีนาฬิกาวางไว้ด้วยค่ะ
ไหน โอเค ครับผม
โอ้ขอหน่อย ว้า
บ๊ายบาย
เย้เย้เย้ ดีค่ะ
ความหนาที่เว้าออกมายื่นหลบ ตัวคนขับ
ใช่นั่งหน้าสบายมากเลย
นี่คือประสบปัญหา คนขับไม่ได้ ต้องขายรถทิ้งเนี่ย3 คันนะ คันนี้จะเป็นคัน ที่จะต้องปรับแก้สำหรับคนตัวใหญ่ขับรถได้ครับ